แฟนๆเรือแล่น พ่อเรืองแม่เรียม เล่นว่าวหวานตรึงยอดดูสด พรหมลิขิต หนึ่งจุดสาม ล้านวิวฉ่ำทั่วเมือง นาทีนี้คงไม่มีอะไรที่จะสามารถมาสู้กับละครอิงประวัติศาสตร์อย่าง เรื่อง พรหมลิขิต ยิ่งออกอากาศยิ่งทำลายสถิติเรตติ้งปังทั้งในจอและนอกจอ และเป็นละครที่แฟนๆ ให้ความสนใจอย่างล้นหลามการันตีด้วยเรตติ้งล่าสุด อี พี สิบแปด ที่คว้าเรตติ้งรวมทั้งประเทศไปมากถึง หกจุดแปดสี่ กลุ่มผู้ชมกรุงเทพมหานครก็ยังคงทำไปได้อย่างงดงามที่ สิบสามจุดศูนย์เก้า และกลุ่มผู้ชมอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปหรือ กลุ่ม สิบห้า บี ยู บวก Bangkok and Urban พุ่งไปถึง สิบจุดหกหก รวมทั้งยอดผู้ชมดูสดออนไลน์สูงสุดถึง หนึ่งจุดสาม ล้านคน ยอดดูย้อนหลังผ่าน สาม plus เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ด ล้านวิว และยังคงครองแชมป์อันดับหนึ่งประเทศไทยบน X กับแฮชแท็ก เครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิต อี พี สิบแปด ทำแฟนแฟนเซอร์ไพรส์อยู่ตลอดสำหรับพรหมลิขิตที่แกะกล่องเปิดตัวแม่เรียม ยิหวาปรียาการ หญิงสาวจอมแก่นแห่งเมืองสองแควก็เตรียมออกสตาร์ทความหวานละมุนของพ่อหนุ่มเตาผิง อย่าง พ่อเรือง โป๊ปธนวัฒน์ ปล่อยโมเมนต์เคมีเคใจกับฉากสอนแม่หญิงเรียมเล่นว่าว ออกมาบีบน้ำจิ้มให้อเจ้าได้ยิ้มกรุบแค่แป๊บเดียวเท่านั้นก็ทำคนดูอย่างเราว้าวุ่นใจกันเลยทีเดียว และยังมีเรื่องให้คนดูได้ลุ้นกันไม่หยุด เมื่อจะหมื่นสีสอนรัก ไต้ฝุ่นกนกฉัตร ขอให้ ขุนหลวงท้ายสระ เกรทวรินทร์ ออกพระราชโองการให้แม่แก้ว ซีนภัสธรากร ตกแต่งเป็นเมียพระราชทานกับจมื่นศรีสอนรัก แต่แม่แก้วกลับไม่ชอบใจที่ถูกคลุมถุงชน ทั้งที่ทั้งคู่แอบชอบพอกันอยู่แล้วก็ตาม พ่อฤทธิ์ โป๊ปธนวัฒน์ กับพุทธตาล เบลล่ารานี ก็หวานไม่แผ่วต่างถูกพูดถึงสนั่นโซเชียลแต่หวานได้ไม่นานเมียพระราชทานก็มาเป็นก้างชิ้นใหญ่ งานนี้จะมีใครได้ตกแต่งออกเรือนหรือไม่อเจ้าห้ามพลาดหนา ต่อจากนี้อเจ้าเตรียมแพ็คกระเป๋าไปท่องเมืองสองแควพร้อมกันโมเมนต์พ่อเรืองแม่เรียม จะมาหวานอะไรให้เราได้ฟินอีกหรือไม่ แถมอดีตของการะเกดก็กำลังจะถูกเปิดเผย เปิดจอรอดูพร้อมกันใน พรหมลิขิต ทุกวันจันทร์พุธเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง สาม ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus